วันต่อวันด้วยพระคำ จากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 13 สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 13 ความยำเกรงพระยาเวห์คือการเกลียดชังความชั่วร้าย ข้าพเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่งและความจองหอง และทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลง และในหัวข้อที่อยากจะนำมาแบ่งปันจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 13 นะครับ ผมให้หัวข้อว่า ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า มีลักษณะอย่างไร ข้อนี้เราสามารถพบได้อย่างน้อยอยู่ 3 อย่างด้วยกัน 1. คือผู้ที่ปฏิเสธความชั่วร้าย ในพระคัมภีร์นะครับใช้คำว่าเกลียดชังความชั่วร้าย จริงๆคำนี้ก็สามารถแปลความได้ว่าคือการปฏิเสธ ดังนั้นคนที่ยำเกรงพระเจ้านะครับ เขาจะเป็นคนที่ปฏิเสธความชั่วร้าย 2. คนที่ยำเกรงพระเจ้า คือคนที่ปฏิเสธความเย่อหยิ่งและความจองหอง คนที่ยำเกรงพระเจ้า คือคนที่ปฏิเสธทางของความชั่วร้าย และวาจาตลบตะแลง และนี่เป็นลักษณะของคนที่ยำเกรงพระเจ้า หรือคนที่แสวงหาปัญญา ที่ได้พูดถึงไว้ในพระธรรมสุภาษิตนะครับ เมื่อเขาเหล่านั้นแสวงหาความจริง เมื่อเขาเหล่านั้นยำเกรงพระเจ้า เขาก็จะแสดงลักษณะชีวิตที่เราสามารถพบได้ในข้อที่ 13 ดังนั้นให้พระวจนะของพระองค์จากพระธรรมสุภาษิตนะครับ ให้ย้ำเตือนชีวิตของเราครับ ในฐานะที่เราเองเป็นคนที่ติดตามพระองค์ เป็นคนที่ยำเกรงในพระเจ้า ให้เราเองปฏิเสธความชั่วร้าย ให้เราเองปฏิเสธความเย่อหยิ่งจองหอง และปฏิเสธหนทางที่จะนำเราเองไปสู่ความชั่วร้าย หรือวาจาตลบตะแลง จงพูดความจริงต่อกัน จงจริงใจ จงรักกันและกัน นั่นคือสิ่งที่เราควรทำในฐานะผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า และคนที่ติดตามพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ